สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Stock Weekly Update นะครับรู้ทันหุ้นเด่นทันประเด็นร้อนกับหลักทรัพย์สบายตกนะครับประจำวันเสาร์ที่ 24 มกราคม 2569 นะครับกลับมาพบกับทุกท่านนะครับในทุกๆวันเสาร์นะครับที่จะมาอัปเดตประเด็นที่น่าสนใจนะครับสรุปประเด็นที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วนะครับพร้อมกับนำเสนอประเด็นที่ต้องติดตามในสัปดาห์ถัดไปนะครับพร้อมกลยุทธ์การลงทุนและหุ้นแนะนำนะครับวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงกันทีละประเด็นเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับไปดูกันว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นยังไงบ้างครับหนึ่งครับ
ครับก็สำหรับเซตสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขอให้ชื่อว่าเซตขึ้นไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับโดยปัจจัยบวกหลักๆที่หนุนให้ตัวดัชนีมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของ election rally นะครับโดยปกติเนี่ยตัวสถิติของหุ้นไทยนะครับก่อนการเลือกตั้งประมาณ 1-2 เดือนเนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งในปีนี้ก็ต้องถือว่ามาตามนัดนะครับส่งผลให้ตัวหุ้นในกลุ่มที่เป็นค้าปลีกนะครับกลุ่มที่เป็นการเงินรวมถึงหุ้นที่เป็นขนาดใหญ่นะครับอย่างเช่นตัว Delta นะครับตัวปตท Advance AOT แล้วก็ Gulf เนี่ยมีการบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ Fund Flow ของนักลงทุนต่างชาตินะครับก็เราเห็นตั้งแต่ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมี Fund Flow นะครับไหลเข้าหุ้นไทยนะครับโดยเป็นแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยซื้อสะสมจนถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 5,244 ล้านบาทนะครับก็ต้องถือว่าเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีสำหรับหุ้นขนาดใหญ่ของบ้านเราในปีนี้นะครับแล้วก็ สำหรับ สัปดาห์หน้าพี่สิทธิ์มองมีประเด็นอะไรที่น่าติดตามบ้างครับผม
โอเคครับก่อนที่เราจะไปประเด็นในสัปดาห์หน้ากันนะครับผมขออนุญาตฉายภาพทางเทคนิคของตัวเซ็ตสักนิดนึงก่อนนะครับต้องบอกว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตลอดช่วงสัปดาห์ถึง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเซ็ตเนี่ยเริ่มเห็นปัจจัยบวกทางสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยในหลายๆปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยแรกคืออะไรนะครับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือการที่ตัว SET Index เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยมินเมว่าจะทำรูปแบบที่เป็นตัว rounding top นะครับลงมาทดสอบแนวรับสำคัญที่บริเวณ 1,230 นะครับก่อนที่จะสามารถยืนได้นะครับนี่คือสัญญาณแรกที่ค่อนข้างดีสัญญาณที่2ก็คือการที่ตัว Set Index เนี่ยสามารถฟื้นตัวนะครับผ่านกรอบบนของตัว Downtrend ทำรูปแบบที่เรียกว่าเป็น bullish flag ซึ่งถือว่าเป็น continuation pattern ต่อแนวโน้มเชิงบวกขึ้นไปนะครับทำให้ upside เนี่ยเปิดขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับคราวนี้เนี่ยแนวต้านถัดไปเนี่ยจะมอง2แนวด้วยกันหนึ่งเลยก็คือจะเป็นระดับ 1,327 high ก่อนหน้าที่ตัวเซ็ตเนี่ยขึ้นไปทำไว้และแนวต้านถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 1,345.86 ซึ่งเป็น high ที่ทำไว้ตรงนี้นะครับก็ถือว่าตอนนี้เนี่ย upside เนี่ยก็ถือว่าเข้าใกล้ upside สำคัญแล้วเลยอาจจะทำให้ตัวเซ็ตเนี่ยมีการ throwback หรือว่าย่อตัวลงมาบ้างนะครับแต่ว่าก็อยากให้นักลงทุนนะครับสบายใจว่าการย่อตัวลงมาของตัวเซ็ตเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตัว upside เนี่ยมันยังไม่ได้เสียนะครับมันยังถือว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยในสัปดาห์หน้าเนี่ยหากมีการพักตัวลงมาจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นการพักตัวเพื่อสร้างโอกาสในการไปต่อก็ได้เพราะว่าสัญญาณทางเทคนิคในภาพรายวันเองเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับทั้งการ downside เนี่ยรับได้ที่ 1,230 ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญเลยฟื้นตัวทำรูปแบบ bullish flag สัญญาณบวก MACD ยังคงมีอยู่อาจจะเป็นห่วงนิดหน่อยก็คือ RSI ที่มันเข้าใกล้ overbought พอเข้าใกล้ overbought ไปแล้วเนี่ยมันอาจต้องมีการพักเพื่อล้างสัญญาณตรงนั้นไปนะครับย้ำอีกรอบนึงแนวต้านถัดไปเนี่ยมองที่บริเวณ 1,227 1,228 นะครับแล้วก็ high เดิมที่ 1,345.86 ก็ตีเป็นกลมที่ประมาณ 1,346 นั่นเองนะครับ คราวนี้ เรามา ดูกันที่ภาพของปัจจัยพื้นฐานกันบ้าง โอเคภาพของปัจจัยพื้นฐานเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้คำว่าเป็นโค้งสุดท้ายของการหาเสียงนะครับประเด็น Election Rally เนี่ยมันค่อนข้างเด่นแล้วมันก็ยังค่อนข้างหนุนอยู่แต่ว่าจุดที่ต้องระวังสักนิดนึงเนี่ยก็คือยังคงเป็นแรงขายในกลุ่มธนาคารแต่ว่าในความระวังนั้นน่ะมันก็ยังคงมีโอกาสซ่อนอยู่เดี๋ยวเรามาเล่ากันเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของการเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งซึ่งต้องถือว่าค่อนข้างเข้มข้นนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยหลายๆพรรคการเมืองเองเนี่ยจะมีการนำเสนอนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆซึ่งเราก็มองว่าตลาดเองเนี่ยน่าจะยังคง react ในเชิงบวกเห็นได้จาก fund flow ของต่างชาติเนี่ยที่ไหลเข้ามาในขนาดหุ้นในหุ้นใหญ่ๆนะครับทั้งกลุ่มบริโภคนะครับแล้วก็ กลุ่มเรื่องของกลุ่มเช่าซื้อนะที่เราเคยพูดถึงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ยังคงมองว่าในประเด็นเรื่องของ election rally เนี่ยถ้าจะหาสักกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ยังคงน่าสนใจและยังคงเก็งกำไรได้ต่อนะครับกลุ่มเช่าซื้อเองเนี่ยยังถือว่าน่าสนใจนะครับทั้งตัว MTC แล้วก็ตัวติดล้อนะครับเหตุผลทำไมก็เพราะว่า downside เนี่ยค่อนข้างจำกัดและช่วงที่ผ่านมาเนี่ย MTC เนี่ยมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างมากแล้วก็ถูกทิ้งลงมาค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ปัจจัยที่2เลยก็คือภาพทางเทคนิคเองเนี่ยในทั้งตัว MTC แล้วก็ติดล้อเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแนวโน้มเป็นเชิงบวกนะครับ MTC เองเนี่ยก็เริ่มมีการฟื้นตัวแล้วก็ผ่านกรอบบนของตัว downtrend ไปเรียบร้อยนะครับพร้อมกับสัญญาณบวกจาก MACD ในสัปดาห์หน้าอาจจะมีการ throwback ลงมาบ้างนะครับแถวบริเวณประมาณ 30.5 นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจในการเล่น buy on dip ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัวติดล้อเองนะครับแนวโน้มก็เป็นเชิงลบหลังจากที่หลุดเส้น EMA 200 วันมานะครับแต่ว่าภาพเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว MTC แต่ว่าต่างกันนิดหน่อยก็คือตัวติดล้อเองเนี่ยยังไม่สามารถฟื้นตัวเบรกกรอบบนขึ้นไปได้นะครับก็อาจจะยังคงขออภัยนะครับเบรกขึ้นไปได้แล้วแต่มีการ throwback ลงมาหน่อยนะครับก็อาจจะใช้บริเวณประมาณ16บาท80 16บาท10เนี่ยเป็นจุดในการเล่น buy on dip ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับจะเห็นได้ว่าทั้ง2ตัวคล้ายๆกันนะครับก็คือ ก่อนหน้านั้นพักตัวลงมาแล้วก็เริ่มมีการเปลี่ยนแนวโน้มเป็นเชิงบวกนะครับแล้วยังคงมองว่าด้วยแรงหนุนจากประเด็นเรื่องของ election rally เองเนี่ยน่าจะคงทำให้หุ้นกลุ่มเช่าซื้อเองเนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อนะครับใครที่ยังซื้อไม่ทันเนี่ยก็ยังถือว่ายังคงมี upside ที่เหลือเฟือในการสะสมนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ดีด้วยในการเล่น buy on dip ขึ้นไป นะครับแต่ว่าจุดที่ต้องระวังอย่างที่บอกไปก็คือกลุ่มธนาคารนะครับที่ประกาศผลประกอบการไปเรียบร้อยแล้วนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะยังมีแรงขายในส่วนของ sell on fact บ้างนะครับอาจจะกดภาพรวมดัชนีให้มีการย่อลงมาบ้าง แต่ว่าแรงขายของหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยเรามองเป็นโอกาสในการเข้าสะสม เหตุผลเพราะว่าเราประเมินว่าหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยเป็นกลุ่มปันผลนะครับเป็นกลุ่มที่ได้รับแรงหนุนจากความน่าสนใจในเรื่องของปันผลที่ยิวตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า 6 5-6%เนี่ยเป็นอย่างต่ำนะครับดังนั้นเนี่ยการย่อตัวลงของกลุ่มธนาคารเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีในการเข้าสะสมนะครับหุ้นกลุ่มขนาดใหญ่เนี่ยเราก็มองเป็นตัวอย่าง KBank นะครับแล้วส่วนถ้าเป็นกลุ่มธนาคารขนาดกลางเนี่ยก็มองเป็นตัว Tisco กับตัว KKP ที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่เหมือนกันในประเด็นเรื่องของ Dividend Yield ที่ค่อนข้างสูงนะครับอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะครับก็คือแรงกดดันจาก geopolitical risk เองเนี่ยเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยค่อนข้างตึงเครียดเลยในประเด็นเรื่องของอิหร่านเองนะครับแล้วก็เรื่องของกรีนแลนด์เรื่องอิหร่านเนี่ยก็ดูเบาลงไปแล้วนะครับเรื่องของกรีนแลนด์เองเนี่ยก็หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดที่ดาวอสเนี่ยว่าจะไม่มีการใช้กำลังทหาร แล้วก็มีการระงับภาษีนะครับในการตอบโต้เรื่องประเด็นกรีนแลนด์ไปแล้วเนี่ยมันเลยทำให้ประเด็นเนี่ยมันเริ่มเบาลงมานะครับพอเบาลงมาตรงนี้เนี่ยไอ้ความกังวลว่า geopolitical risk จะสร้างความผันผวนให้กับนักลงทุนเนี่ยมันก็เลยถูกกดลงไป นะครับก็ถือว่าปัจจัยในประเทศเองเนี่ยยังคงร้อนแรงนะครับยังคงหนุนให้fund flow มันไหลเข้ามา บวกกับปัจจัยต่างประเทศเองที่มันเริ่มเบาลงไปตรงนี้เองเนี่ยก็ยังคงทำให้เรามองว่า SET Index ในสัปดาห์หน้าแม้ว่าอาจจะมีการพักตัวมาบ้าง แต่ทิศทางเนี่ยมันยังคงมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะครับ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามนะครับก็คือเรื่องของ FOMC นะครับจะเนี่ยจะเป็นการประชุม FOMC ครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่เฟดเนี่ยถูกตั้งข้อหาจากประธานาธิบดีสหรัฐนะครับก็ลองมาดูกันนะครับโดยหลาย ๆ ฝ่ายเองเนี่ยก็มองว่า ดูจากFed Watch Tools แล้วเนี่ยก็ยังคงมองว่าเฟดเนี่ยน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ Fed Watch Tool ยังคงให้น้ำหนักที่ 95%ในการคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับดังนั้นเนี่ย main หลักหรือว่าธีมหลักของในธงในใจของนักลงทุนเองเนี่ยมองเป็นเรื่องของการลดอัตราดอกคงอัตราดอกเบี้ยแต่ถ้ามีการลดอัตราดอกเบี้ยตามแรงกดดันเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็น positive surprise หนุนให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราไปดูกันว่าหุ้นทั้ง3ตัวที่น่าสนใจนะครับ ในสัปดาห์หน้ามีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันทีละตัวเลยครับ
ครับผมก็สำหรับตัวแรกนะครับเราเลือกเป็นตัว KCG นะครับโดยตัว KCG เนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของชีสนมเนยนะครับแล้วก็ขายตามห้างสรรพสินค้ารวมถึงร้านค้าปลีก Modern Trade ขนาดใหญ่นะครับก็ตั้งเป้าหมายปี 69 เนี่ยจะมียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับในระดับ High Single Digit นะครับอยู่ที่ประมาณ 5-9% year on year นะครับก็หนุนด้วยเรื่องของการเติบโตทั้งช่องทางที่เป็น B2B นะครับก็คือร้านอาหารโรงแรมนะครับแล้วก็ B2C ก็คือขาย ตรงสู่ผู้บริโภคนะครับแล้วก็เรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยบริษัทคาดว่ายังคงรักษาระดับนะครับให้ยืนเหนือระดับประมาณ 30% ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมาจากเรื่องของการที่บริษัทเอาตัวเครื่องจักรนะครับที่เป็นระดับโทษทีครับระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้ในรายการผลิตตัวชีสแล้วก็เนยเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปลายปี 68 ที่ผ่านมานะครับส่วนแผนในการขยายตลาดต่างประเทศนะครับก็มีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับก็คือกลุ่ม CMV นะครับแล้วก็จีนรวมถึงเกาหลีใต้ด้วยนะครับซึ่งยังเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อค่อนข้างดีอยู่นะครับรวมถึงเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิตโรงงานเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะรองรับออเดอร์ที่ทางต่างประเทศจะเข้ามาเสริมด้วยนะครับส่วนราคาเป้าหมายเฉลี่ยของตัว KCG เนี่ยก็ยังอยู่ที่ระดับค่อนข้างสูงประมาณ 11.24 บาทนะครับก็ยังมี upside ให้เล่นทั้ง ในเชิงของในแง่ของ valuation ด้วยนะครับก็สำหรับตัว KCG ทางเทคนิคที่สิทธิ์มองกราฟเป็นไงบ้างครับผม
ภาพทางเทคนิคของตัว KCG เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับหนึ่งเลยก็คือตัวราคา KCG เนี่ยสามารถฟื้นตัวแล้วก็ยืนเหนือเส้น EMA 200 วันนะครับเห็นได้ว่าเส้น 200 วันเนี่ยแถวๆบริเวณประมาณ 8.4 เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาปัจจัยที่ 2 เลยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการฟื้นตัวแล้วก็เบรกเส้นแนวโน้มขาลงหลักมาได้นะครับทำให้แนวโน้มเนี่ยคือเปลี่ยนเป็นเชิงบวกย้ำอีกสัญญาณหนึ่งด้วย MACD นะครับที่ตัดเส้นสัญญาณขึ้นช่วงสั้นนะครับมีการ throwback ให้เห็นนะครับแต่ว่าแนวรับเรารับไว้ที่แถวๆบริเวณประมาณ8.40 บาทซึ่งเป็นทั้งเส้น EMA 200 วันแล้วก็เป็นเส้นแนวโน้มขาลงหลักที่มันเพิ่งเบรกขึ้นไปเนี่ยถ้าจังหวะย่อลงมาเนี่ยยังสามารถยืนเหนือระดับ8.40 บาทได้ก็เป็นจังหวะในการเล่น buy on dip ขึ้นไปนะครับแนวต้านสำคัญเนี่ยจะเป็นการลุ้นเบรก8.85 บาทนะครับทำ higher high ขึ้นไป นะครับแต่ถ้าหลุด8.40 บาทเมื่อไหร่อาจจะตรงนั้นเป็นจุด stop loss นะครับชะลอการลงทุนไปก่อน
โอเคครับก็สำหรับตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว iLink นะครับก็บริษัทตั้งเป้าหมายนะครับการเติบโตของรายได้ในปี 69 นะครับเติบโตไม่น้อยกว่า 10% ก็จะเน้นเรื่องของการออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่รองรับตัวเทคโนโลยีตัว AI Data Center นะครับรวมถึงตัว Green Technology ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างมาแรงในปีนี้รวมถึงมีแผนในการขยายกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นตัวโรงพยาบาลรวมถึงโรงแรมด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความต้องการในการอัปเกรดตัวโครงสร้างพื้นฐานของเขาทางด้าน IT นะครับแล้วก็คาดว่าจะมีการลงนามตัวสัญญานะครับกับโครงการเคเบิลใต้น้ำเกาะสมุยนะครับมูลค่างานอยู่ที่ประมาณ 1,820 ล้านบาทนะครับตรงนี้บริษัทมองว่าจะ ลงนามได้ภายในไตรมาส 2 ของปีนี้นะครับส่วนงานประมูลนะครับก็ยังมีอีกค่อนข้างเยอะนะครับที่บริษัทมองว่าจะมีการเข้าไปร่วมประมูลนะครับก็อย่างเช่นตัวโครงการเคเบิลใต้น้ำของตัวขนอมเกาะสมุยนะครับมูลค่าประมาณ 9,000 กว่าล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีการ joint venture กับพันธมิตรนะครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการเข้าร่วมงานประมูลนะครับส่วนราคาเป้าหมายเฉลี่ยของทั้งปี 69 นะครับจะอยู่ที่ 8 บาทนะครับสำหรับตัว iLink นะครับสำหรับตัวนี้ทางเทคนิคที่สิทธิ์มองกราฟเป็นไงบ้างครับผม
โอเคครับสำหรับภาพทางเทคนิคของตัว iLink นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ชัดเจนแล้วว่าสัญญาณทางเทคนิคเนี่ย บ่งชี้เห็นว่า downside เนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดแล้วนะครับหนึ่งเลยก็คือการที่ตัวราคาเนี่ยหยุดสร้าง lower low นะครับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมา แล้วก็ผ่านเส้นแนวโน้มขาลงนะครับที่กดราคาไว้ในช่วงก่อนหน้าสำเร็จนะครับแล้วก็ลักษณะการเคลื่อนไหวหลังจากนี้เนี่ยหลังจากที่เบรกมาได้เนี่ยก็คือไต่ไปกับเส้นแนวโน้มขาลงใส่ไต่ไปกับเส้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเห็นได้ว่าอย่างนี้จะเห็นได้ว่าราคาฟื้นตัวขึ้นมาต่อ จุดที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเห็นได้ว่า ในช่วงสั้นนะครับดูเหมือนกับว่าราคาเนี่ยจะฟอร์มเป็นรูปแบบที่เรียกว่าเป็นตัว ascending triangle นะครับโดยมีกรอบบนเนี่ยอยู่ที่บริเวณประมาณ4บาท82นะครับณระดับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ4บาท78นะครับณระดับราคาที่อัดอยู่ณตอนนี้นะครับถ้าราคาปิด สามารถยืนเหนือระดับ4บาท82ได้เนี่ยมันคือการเบรก ascending triangle ขึ้นไปนะครับก็เป็นโอกาสในการ follow buy ขึ้นไปได้ หรือถ้าวันนี้เนี่ยปิดย่อลงมานะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยหาจังหวะเข้าสะสมอีกทีนึงแถวบริเวณประมาณ4บาท72ถึง4บาท66ก็ได้นะครับแต่แถวบริเวณกรอบล่างตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่downside ค่อนข้างจำกัด แล้วก็เริ่มฟอร์มเป็นรูปแบบการปรับตัวนะครับก็อาศัยจังหวะตรงนั้นเนี่ยในการเข้าไปซื้อเก็งกำไรก็ได้นะครับ
สำหรับตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวหุ้น D Dental นะครับก็ยังคงมีแผนในการเติบโตต่อในปี 69 นี้นะครับแม้ว่าในช่วงปี 68 ที่ผ่านมาเนี่ยผลงานจะไม่ค่อยดีมากนักนะครับแต่ว่าในปีนี้บริษัทมองว่าตัวรายได้รวมเนี่ยจะเติบโตได้ประมาณ 15% year on year นะครับหรือมากกว่า 1,000 ล้านบาทนะครับโดยปัจจัยหนุนหลักๆก็คือเรื่องของแนวโน้มการกลับเข้ามารักษานะครับเกี่ยวกับทางทันตกรรมนะครับของลูกค้าต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ยที่เริ่มเห็นแนวโน้มค่อนข้างดีตั้งแต่ช่วงปลายปีนะครับก็จะเป็นปัจจัยหนุนหลักอีกเรื่องก็คือเรื่องของยอดขายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับทันตกรรมนะครับก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับเนื่องจากบริษัทเนี่ยได้มีการขยายตัวคลินิกทันตกรรมทั่วประเทศเพิ่มเติมนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลให้ยอดขายที่เป็นตัวสินค้าของเขานะครับที่นำเข้ามาขายเนี่ยจะขายได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงตัวผู้บริหารนะครับได้ให้มุมมองว่าอยากจะย้ายนะครับจากการเทรดในตลาด MAI เนี่ยเข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์ตัวเซ็ตตัวใหญ่นะครับภายในปี 69 นี้ซึ่งตรงนี้หากทำได้จริงนะครับก็จะส่งผลบวกต่อเรื่องของแรงซื้อของนักลงทุนสถาบันรวมถึงกองทุนใน ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศที่จะสามารถเข้าลงทุนแล้วก็จะเพิ่มสภาพคล่องให้กับตัวบริษัทได้เพิ่มเติม อีกทางหนึ่งนะครับก็สำหรับตัว D-Dental ทางเทคนิคที่สิมองกราฟเป็นไงบ้างครับผม
โอเคครับ ในส่วนของ D-Dental นะครับก็เพิ่งทำรูปแบบที่เป็นตัว bullish flag ขึ้นไปเลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ down trend มาตลอดนะครับจุดบวกนะครับสัญญาณทางเทคนิคเชิงบวกอย่างแรกเลยก็คือ MACD เนี่ยตัดเส้นสัญญาณขึ้นนะครับมาพร้อมกับราคาที่เบรกนะครับทำรูปแบบ bullish flag ซึ่งเป็น continuation pattern นะครับจังหวะการ throwback ลงมาเนี่ยรอดูแถวบริเวณประมาณ2บาท 52นะครับแถวๆกรอบบนของ downtrend เดิมตรงนี้นะครับถ้าหากยังรักษาระดับอยู่ได้ ก็เป็นโอกาสที่ดีในการเก็งกำไรเพื่อลุ้นฟื้นตัวนะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่2บาท64ลุ้นทำ higher high แล้วก็ทดสอบ2บาท74นะครับแต่ถ้าหลุดนะครับแถวๆ2บาท52 ลงไปเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะต้องมีการชะลอการลงทุนไปก่อนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น 3 ตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับในการลงทุนนะครับสรุปกันอีกสักนิดนึงนะครับต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยเรามีมุมมองเป็นเชิงบวกนะครับต่อตัวเซ็ตนะครับประเด็นหนุนสำคัญเนี่ยก็คือจะมาจากทั้งปัจจัยในประเทศเองเรื่องของการเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งนะครับประเด็นต่างประเทศเองเนี่ยก็คือ geopolitical risk ที่มันผ่อนคลายนะครับจุดที่ต้องระวังนิดหน่อยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของแรงขายในหุ้นกลุ่มธนาคาร แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อเพื่อเพิ่ม dividend yield ขึ้นไปนะครับแล้วก็ปัจจัยต่างประเทศต้องติดตาม ก็คือจะเป็นในส่วนของการประชุม FOMC นะครับ โอเคนะครับครบถ้วนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับกลับมาพบกับ Stock Weekly Update กันได้อีกครั้งนะครับในทุกๆวันเสาร์นะครับเวลาประมาณ 10 โมงนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสบายโตรีเสิร์ชก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ